สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ หก นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ของ Advanced Level นะคะ หรือว่าการเรียน scindapsus ในระดับยาก ยากนั่นเองนะคะ ยากก็คืออะไร ส่วนมากก็จะเป็นไม้ด่างค่ะ เป็น scindapsus ด่างนะคะ ซึ่งในเลเวลนี้นะคะ จะมี scindapsus ปกติ หรือ scindapsus สปีชีส์ทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ส่วน scindapsus Pictus จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะสำหรับเลเวลนี้นะคะ การเลี้ยงในขั้น Primary แล้วก็ขั้น Intermediate เนี่ยมีผลต่อเลเวลนี้นะคะ เพราะว่าเลเวลนี้มันก็จะยากขึ้นไปอีกนะคะ ในขั้น Basic หรือ Primary เราจะรู้แล้วว่าต้นไม้เลี้ยงยังไง เราจะเลี้ยงเป็นนะคะ เราจะรู้แล้วนะคะว่าเขาเริ่มชอบอะไร นิสัยเขาเป็นยังไง แสงและการรดน้ำจะต้องประมาณไหน ขั้นนั้นเราจะรู้มาแล้ว แต่พอไป Intermediate Level นะคะ เราจะเริ่มมีเรื่องของความชื้นเข้ามาแล้วนะคะ ความชื้นตรงนั้นเราก็จะเริ่มกะถูกแล้วว่า อ๋อ แบบเนี้ยชื้นมากชื้นน้อยนะคะ ต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ชอบชื้นมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ ในขั้นนี้มันก็จะยากไปกว่านั้นนะคะ การควบคุมแสงน้ำและความชื้นมีผลต่อต้นไม้แบบโดยตรงมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดมีอะไรมากไปน้อยไปปุ๊บเนี่ยเขาจะแสดงอาการออกมาได้รวดเร็วนะคะ แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ในการเลี้ยงขั้น basic มาแล้ว แล้วก็ในขั้น intermediate มาแล้วเนี่ย ในขั้นนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราอะไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเกินไปค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันที่ scindapsus สามตัวแรกก่อนเลยนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยนี่ค่ะ Scindapsus Pictus Jade Satin Variegated นะคะ หรือคนไทยก็เรียกกันว่าเจดซาตินด่างนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ โอ้เขาจะมีความสวยในเรื่องของลายด่างที่แบบหลากหลายมากนะคะ โดยสปีชีส์นี้นะคะ สามารถออกลายด่างได้หลายแบบมาก ไม่ได้ว่าจะเป็น half อย่างเดียว ไม่ได้ว่าจะเป็นลายสเตีย หรือว่าเรียกกันว่าลายแบบกระจายกระจายนะคะ อย่างเดียว แล้วสีของสปีชีส์นี้นะคะ จะออกได้หลายสีด้วยเวลาเขาออกใบใหม่เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่เวลาที่เขาแก่มากๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวกลับไปเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะมีความสวยที่เรียกว่าแบบละลายหัวใจคนเลี้ยง scindapsus เยอะมากนะคะ ตัวนี้ตอนแรกๆเนี่ยคือแบบเป็นที่นิยมสูงมากนะคะ และในปัจจุบันเนี่ยบ้านเราก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อัตราการเติบโตของเจดซาตินด่างตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้ช้านะคะ เลี้ยงต้องเรียกว่าค่อนข้างง่าย โดยความง่ายและยากนั้นขึ้นอยู่กับลายที่เขาออกด้วยค่ะ สมมติว่าถ้าลายไหนเนี่ยออกมาค่อนข้างขาวมากเลยนะคะ เขาก็จะโตช้านะคะ เป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องธรรมชาติของต้นไม้เลย แต่ถ้าเกิดลายไหนที่ออกมาแล้วนะคะ มีความกระจายกระจาย เขาก็จะโตเร็วค่ะ หรือถ้าใบไหนออกเขียวเยอะๆ ก็จะยิ่งโตเร็วใหญ่เลยนะคะ เราก็จะมีอยู่สองแม่ค่ะ เราจะรู้เลยว่าสองแม่เนี้ยเขาก็จะให้ลายแตกต่างกันนะคะ ใครที่เลี้ยงไม้ด่างจะรู้ว่าแม่พันธุ์เนี่ยมีความสำคัญมากๆในเรื่องของการให้ลายด่างนะคะ สองแม่พันธุ์ที่เรามีอยู่เนี่ยก็ให้ลายแตกต่างกันค่ะ โดยแม่พันธุ์ตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่าซีรีส์หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวแรกเลยนะคะ ที่เข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบเก้า ได้นะคะ น่าจะประมาณ สองพันสิบเก้า ที่เราได้มานะคะ เป็นแม่แรกแล้วเขาก็ให้ลายดีมาตลอดเลยนะคะ เขาไม่เคยให้ใบขาว เอ้ย เขาไม่เคยให้ใบเขียวเลยนะคะ แต่ใบขาวมีให้ได้นะคะ แล้วก็ยังรู้ว่าใบขาวเนี่ยสามารถที่จะกลับไปเป็นสีเขียวได้อีกด้วยนะคะ นี่คือการทดลองที่เราเลี้ยงมาแล้วประมาณสองปีเลยนะคะ อุ้ยนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ <laughs> อันนี้คือแม่นะคะ ที่ที่เราที่เราแบบเลี้ยงไว้นะคะ เป็นแบบนี้เพราะว่าเอาไว้ดูลายค่ะ คือลายที่ออกมาของเขาเนี่ยจะสังเกตว่าคือไม่มีไม่มีเขียวเลยนะคะ คือสำหรับซีรีส์หนึ่งหรือเราเรียกว่าแม่พันธุ์ต้นแรกที่เราได้มาเนี่ย คือให้ลายดีมากนะคะ แล้วก็จริงๆตอนแรกอ่ะเขาให้ลายที่ค่อนข้างจะเรียกว่า เอ่อสเตียสเตียเนอะเพราะว่าเหมือนออกออกเป็นลายแบบลักษณะเหมือนใบเหมือนใบเนี้ยค่ะ ใบเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบให้ลายสเตียนะคะ แล้วลายแบบเนี้ยนะคะ มันมันก็คือไม่ได้เรียกว่าขาวมาก ถ้าเต็มสิบก็ให้สิบเลยค่ะสำหรับลายแบบนี้นะคะ ตัวเจดซาตินด่างตัวนี้นะคะ เขาจะมีผลในเรื่องของการเจริญเติบโตตามลักษณะลายที่เขาออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาออกขาวเขาก็จะโตช้าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาออกเขียวเยอะเนี่ยเขาก็จะโตเร็วนะคะ ลวดลายของเจดซาตินด่างตัวนี้นะคะ สามารถจะออกลายหรือสีบนใบเนี่ยนะคะ ประมาณสามสีได้เลยค่ะ เท่าที่เรา survey มาหรือว่าลองเลี้ยงมาทั้งหมดนะคะ สีแรกนะคะก็คือสีขาว base on คือสีขาวอยู่แล้วนะคะ สีต่อมาก็คือมิ้นท์มิ้นท์หรือว่าแบบเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ ซึ่งมันเกิดมาจากการที่สีขาวเนี่ยทับอยู่บนลายใบที่เป็นสีเขียว หรือว่าสีพื้นใบที่เป็นสีเขียว มันก็เลยจะออกมาเป็นเขียวอ่อนนะคะ อีกเฉดหนึ่งก็ขอเรียกว่าเป็นสีเขียวที่ เข้มกว่าสีมิ้นท์มาหน่อยแล้วกันค่ะ ซึ่งมันก็คือสีขาวที่ออกลายทับบางกว่านั่นเองค่ะ จนเห็นสีพื้นใบได้มากกว่า มันก็เลยจะกลายเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แต่ถ้าเกิดสีขาวหรือลายด่างขาวมันไปทับบนพื้นใบแล้วมันมีความหนามากกว่า มันก็จะทำให้ส่วนนั้นนะคะ กลายเป็นออกเป็นสีเขียวมิ้นท์หรือว่าสีฟ้านั่นเองค่ะ เจดซาตินด่างตรงนี้นะคะ เมื่อเกาะกับกระดานนะคะ หรือว่าของแข็งเนี่ยเขาก็จะปรับตัวแฟตได้นะคะ แฟตจนแบบใบมันก็จะแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเมื่อเขาเกาะกระดานแล้วเนี่ย ตัวใบเขาจะแฟตและปรับตัวเองเป็นใบแข็งจากใบนุ่มๆแบบนี้นะคะ นุ่มๆก็คือว่าใบเขาก็จะโค้งใช่ไหมคะ ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยใบมันก็จะโค้งลงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเกาะปุ๊บเนี่ยแล้วมันเป็นของแข็งเนี่ย จากมองด้านข้างเขาก็จะแบบแฟตลงแบบนี้เลยนะคะ คือแบบหักคอตัวเองลงมาแบบนี้ Scindapsus Pictus ตัวที่สองนะคะ ก็คือ Scindapsus Pictus Exotica Variegate นั่นเองค่ะ หรือเรียกว่า Exotica ด่างค่ะ นี่ค่ะ เจ้าหญิง Exotica ด่างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยอดที่ค่อนข้างขาวนะคะ แต่จริงๆลายด่างของเขาจะมีแบบ หลายเฉดมากนะคะ ซึ่งมันก็คือด่างที่เป็นออก เขียวมิ้นท์นะคะ หรือจะเรียกว่าไปทางโทนฟ้าเลยดีกว่าค่ะ เขาจะออกเป็นด่างฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะคะเป็นด่างฟ้าแล้วก็มีสะเก็ดอ่อนๆสีเหลืองเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะให้เห็นพวก พื้นใบสีเขียวของเขานะคะ โดยปกติแล้วถ้าเขาไม่ด่างเนี่ย เขาก็จะเป็น Exotica ที่เหมือนโดยปกติทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจะมีความแตกต่างกับ Exotica ในขั้น basic level ตรงที่ว่าใบเขาจะมีความแข็งกว่ามากนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้ออกใบด่างนะคะ เขาก็จะคล้ายกับตัว Exotica ทั่วไปในขั้น Basic Level เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแบบ ความหนากว่าค่ะ หนากว่าแบบเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็แข็งกว่าด้วยนะคะ แต่ ความมหัศจรรย์คือเวลาที่เขาด่างเขาจะเปลี่ยนลายไปแบบสิ้นเชิงมากนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ใบนี้ก็จะแบบว่ามีมีลายที่แบบว่าไม่หลงเหลือความเป็นลายปกติแล้วนะคะ ก็คือว่าออกเฉดมาเป็นแบบ สะเก็ดสีเหลืองๆบ้างนะคะ ออกเป็นสะเก็ดสีขาวที่ปนฟ้ามาแบบละเอียดละเอียดเลยอะค่ะ ลายสีฟ้าของเขาที่เป็นด่างฟ้าเนี่ย มันก็จะแบบปนเข้ามาในลายด่าง ทั้งเหลืองแล้วก็ทั้งฟ้าเลยนะคะ และมากไปกว่านั้นเมื่อเขานะคะ ได้ความด่างที่มากขึ้นเนี่ย ใบพื้นใบจากที่ว่าเป็นสีเขียวเขากลายเป็นสีขาวเลยค่ะ ขาวจนแบบเหมือนกับยอดนี้เลยนะคะ ยอดนี้ คือมันก็จะแบบว่าออกเป็นขาวทั้งหน้าใบหลังใบเลยนะคะ ออกเนี่ยหลังใบก็จะเป็นสีขาว ข้อดีของตัว Exotica ด่างตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเขาไม่ไหม้ไม่ไหม้เลยค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมนะคะ คือมีความแข็งแรงมาก เป็นไม้ด่างสายพันธุ์ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วเขาเองก็กลับไปเขียวได้ด้วยนะคะ อย่างจากที่เขาขาวมาหลายใบแล้วนะคะ จนสุดท้ายใบล่าสุดเขาก็คือกลับไปเป็นสีเขียวได้นะคะ ตัวนี้นะคะเลี้ยงง่ายชอบแห้งนะคะ แล้วก็น่าจะแฉะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่พอดีว่าทางช่องเราจะเลี้ยงไม้ด่างโดย base on ค่อนข้างแห้งอยู่แล้วนะคะ เพื่อป้องกันใบไหม้นะคะ ตัวนี้ก็ขโมยหัวใจไปหลายคนเหมือนกันค่ะ คือแบบแพ้ความขาวที่ผสมกับสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะคะ เพราะว่าฟ้าของเขาเนี่ยมันออกเป็นฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆเลยอะค่ะ แล้วมันก็สวยนะคะ คือต่อให้มันขาวขนาดนี้แล้วเราวางไว้ได้ยังไงเขาก็เด่นสง่ามาแต่ไกลเลยค่ะ เพราะว่ายังไงไม้ด่างเนี่ยความขาวของเขาก็จะแบบว่าชนะเลิศอยู่แล้วนะคะ Scindapsus Pictus ตัวที่สามนะคะ ก็คือ Scindapsus Pictus Mayari ค่ะ Mayari นี่นะคะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ โดยทางต้นทางเนี่ยก็คือเขาตั้งชื่อตัวนี้นะคะ ให้ชื่อว่ามายาริ โดยการไปจดชื่อกับเว็บไซต์ Aloe Cultiva นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตัวนี้น่าจะมาประมาณเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาที่ไทยครั้งแรกนะคะ แล้ว ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือกลายมาจากสายพันธุ์ Scindapsus Pictus ปกติเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมาจากตัว Exotica นะคะ เพราะว่า ลายของเขามันก็มีความคล้ายกับ Exotica นะคะ ก็ตรงที่ว่า เอ่อถ้าเกิดใบไหนไม่ด่างเนี่ยลวดลายของเขาจะคล้ายกับ Exotica เลยค่ะ แต่ว่าเวลาเขามีความด่างเข้ามาในใบเนี่ยเขาก็จะให้สีขาวนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ เสน่ห์ของตัว Scindapsus Pictus Mayari ก็คือ ลายที่มัน ออกไม่เหมือนกับ Exotica ด่างนะคะ ส่วนที่เป็นรอยด่างเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวเข้ามาแบบแซมเข้ามาในใบแบบว่าเป็น part เลยนะคะ แบบเป็นส่วนเข้ามาแบบเยอะๆเลยอะค่ะ แล้วก็มีผสมกับสีฟ้าด้วยหรือว่าเป็นสีเขียวมิ้นท์ด้วยนะคะ ลวดลายของเขาจะไม่ออกเหลืองค่ะ เขาจะออกขาวแล้วก็ฟ้าเขียวนะคะ ปนกันอยู่ในส่วนที่เป็นรอยด่างนะคะ แล้วก็เขายังมีพื้นใบเนี่ยที่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ โดยมีสีเงินเนี่ยที่เป็นแต้มอยู่บนลายใบเป็นแบบพื้นฐานเหมือนกับตัวพื้นฐานใบของ Exotica เลยนะคะ แม้ว่าเขาจะมีส่วนที่เป็น part ด่างเข้ามาในใบเนี่ย ตัวสีเงินตรงนั้นก็ไม่ได้หายไปนะคะ เขาก็จะยังเป็นแต้มอยู่บนใบ ของลายด่างตัวนั้นอยู่ดีค่ะ สีเงินตรงนั้นนะคะ ก็จะสะท้อนกับแสงค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นสีเงินบนใบด่างที่เป็นสีขาวได้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมี detail ของตัวใบตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในปีนี้แล้วก็ณปัจจุบันเลยนะคะสำหรับมายาลินะคะที่เรามีอยู่ทางช่องเราเนี่ยก็จริงๆอันนี้โดนตัดไปแล้วนะคะ <laughs> มีเจ้าของไปหลายคนแล้วนะคะ เหลืออยู่แค่สามใบนะคะ กับสี่ใบนะคะ <laughs> สี่ใบที่แยกออกมา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลายที่ไม่ได้แบบว่าขาวจัดนะคะ เพราะว่าถ้าขาวจัดแล้วมายาลิเนี่ยก็ค่อนข้างจะกลับไปเขียวค่อนข้างยากมากนะคะ ยากยากกว่าตัว Exotica นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ง่ายอยู่ดีค่ะสำหรับส่วนที่เป็น part ขาวก็จะไม่ง่ายกว่าตัว Exotica นะคะ แม้ว่าตัวใบเขาจะมีความแข็งก็ตามนะคะ แต่เวลาที่เขาออกตัวสีขาวออกมาเนี่ย ส่วนนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความบางเป็นพิเศษนะคะ มายาลินี่ถ้าเกิดว่าเทียบในขั้นของไม้ด่างของ Scindapsus Pictus นะคะ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายรองมาจากตัว Exotica ด่างเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อ จะยากกว่าตรงที่ว่าส่วนที่เป็นสีขาวเขาสามารถไหม้ได้นั่นเองนะคะ สามารถช้ำน้ำได้ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำมากเกินไปนะคะ เหมือนกับไม้ด่างทั่วไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Scindapsus Pictus Mayari ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองของปีนี้มากเลยนะคะ ก็คือมีความต้องการในตลาดสูงนะคะ ตัวนี้ถือว่าแบบใครมีสะสมไว้นะคะ ก็ยังไปต่อได้ทั้งปีแน่ๆเลยค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็ถือว่ามายาลิเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็น popular ของ Scindapsus Pictus ด่างเลยนะคะ มาแทนตัว Jade Satin นะคะ Jade Satin เนี่ยก็จะ popular เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว สอง ปีที่แล้วนะคะ แต่ปีนี้เนี่ยมายาลิค่อนข้างที่จะแบบมาแรงแซงโค้งมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะมันก็จะมีมายาลิตัวที่เป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่ง เออสีเหลืองตรงนี้เขาก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นมายาลิ aurea หรือว่ามายาลิ yellow variegate นะคะ เขาจะถูกตั้งชื่อใหม่นะคะ เป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อก็แบบออกแนวคล้ายๆญี่ปุ่นเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือว่าชื่ออโพลากินะคะ ตัวด่างขาวนี่นะคะ ก็จะถูกเรียกว่ามายาลิค่ะ ส่วนพี่น้องเขาที่เป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าอโพลากินั่นเองค่ะ